วันนี้เนเน่จะพาทุกคนวันนี้นะคะเนเน่มีภารกิจอันใหญ่หลวงที่ต้องเต้นบนเวทีที่โรงเรียนยามาฮ่าดูสิว่าเนเน่จะ เต้นเป็นง่อยหรือว่าเข้มแข็งเป็นซูเปอร์แมนไปดูกันค่ะ
วันนี้ทำอะไรนะครับ
เออมาโชว์เต้นค่ะบนเวทีค่ะ
โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราไปที่ไหนก่อน
เออไปที่โรงเรียนนะคะเพื่อจะไปซ้อมนะคะ
โอเค ไปเลยครับ
เขาเรียกว่าเด็ก
อันนี้ถือเอง
ๆมานะคะทุกคนเรากำลังจะไป ที่ โรงเรียนเพื่อจะเตรียมเต้นนะคะ บอกเลยว่าเนเน่มีวิชาใหม่แล้วนะคะทุกคนคือวิชาร้องเพลงนะคะ ทุกคนตื่นเต้นมากเลยอ่ะนี่คือครั้งแรกเลยนะที่แสดงเต้นไม่ใช่ดิเนเน่เคยแสดงเต้นที่ที่โรงเรียนอ่ะจริงๆแล้วโรงเรียนจริงๆนะแต่ว่าแบบ มันไม่ค่อยอินฟลูเอนเซอร์เท่าไหร่อ่ะ แต่ครั้งนี้คนมันน้อย เออตื่นเต้นตื่นเต้น
ถึงยัง
ถึงจะก็จะถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ หยิบบัตรก่อนหยิบอิง โอ้ my gosh ไปค่ะทุกคนไปกัน สวัสดีค่ะ พร้อมค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เรากำลังจะเข้าห้องไปซ้อมนะคะเดี๋ยวจะมาดูอีกทีตอนเต้นโชว์นะคะ
เดี๋ยวเราแอบมาดูน้องเนเน่ซ้อมเต้นกันนะครับ เดี๋ยวถึงเวลาจะได้ดูการแสดงของน้องเนเน่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ น้องนิชา
เธอชื่อพลอยค่ะ
น้องพลอย
นิชาค่ะชื่อเนเน่ค่ะ
น้องนิชาเนเน่ค่ะ
ฉันฉันจำไม่ได้อ่ะเธอลบเดี๋ยวนี้นะถ้าเธอไม่ลบหน้าฉันพังแน่ ฉันจำท่าไม่ได้ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้เนเน่เต้น
อันนั้นเบาอันนั้นเบามาก
ให้ครูกีวีถือค่ะ
ปากได้ไหม
เอ เอส เอ็ม อาร์ แบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ ปาก อันนี้คือครูของเรานะคะ ครูชื่อกีวีนะคะ ถือ
จมูก
อันนี้เธอลงไม่ได้นะเนี่ย
แค่สูดหายใจแล้วเดี๋ยว
เธอมีแฟนคลับเธอเคยมีคนมาขอถ่ายรูปไหม
ไม่มี
ทำไปเรื่อยๆลูกมันจะมันจะไม่ได้ ปังในหนึ่งหรือสองคลิป
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝีมือกันค่ะว่าคลาสเนี้ยมาห้าเดือนแล้วเป็นยังไงกันบ้างฝีมือนะคะ เด็กๆ พร้อมไหมคะ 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 พร้อมค่ะ โอเค เชิญค่ะ น้องๆสี่คนบอยน้องนิชา โอเคน้องบีมใช่ไหม น้องบีมน้องเนเน่
เนเน่อาจไม่ได้ใส่เพลงนะคะ เพราะว่าอาจจะติดลิขสิทธิ์นะคะทุกคน วันนี้เนเน่ตื่นเต้นมากเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าเนเน่จะเต้นสวยหรือว่าจะเต้นไม่สวย มาดูกันเลยค่ะ
ว้าว ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ สุดยอด อ่ะ เรามาสัมภาษณ์กันนิดนึง เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม ใครใครจะเป็นคนเป็นตัวแทนสัมภาษณ์ดี เนเน่ นิชา โอเค อ่ะ ชอบไหมคะวิชาเต้น
ชอบค่ะ
คุณครูใจดีไหมลูก
ใจดีค่ะ
อยากชวนเพื่อนๆมาเรียนไหม
อยาก
บอกเพื่อนๆเลยว่าเรียนสนุกยังไง
ก็ได้ออกกำลังกาย
เย้ มาเรียนแล้วก็จะสนุกอย่างหนูใช่ไหม โอเค นิชาล่ะ แย่งไมค์เพื่อนมาเลย ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ทำไมถึงชอบ
มันสนุกดี
คุณครูใจดีใช่ไหม
ใจดี
โอเค
เมื่อไรเธอจะกลับมา เมื่อไรนะ ฉันจะได้ เจอ รอคอยเพียงแต่เธอ กลับมาหา ฉันอีกสักที เธอก็รู้ ดีเต็มอก ว่ามันเหงา สักเท่าไร
คลิปนี้เป็นคลิปของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูเนเน่เล่นเปียโนกัน ดูซิว่าความสามารถจะโดดเด่นเท่ากับการเต้นหรือเปล่า ไปดูกันเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญน้องเนเน่ค่ะ เด็กปั้นหนูเองมาลูกมา เนเน่แนะนำตัวหน่อยนะคะ มาทางนี้เลยค่ะ ชื่อนามสกุลอะไรบอกหน่อยสิคะ
เด็กหญิงลีลดาพงษ์ไพโรจน์ค่ะ
โอเค วันนี้จะมาเล่นเพลงอะไรเอ่ย
เพลง เพลงพึ่ง
เพลงพึ่ง โอเค อาทิตย์นี้เล่นเปียโนนะ อีกสองอาทิตย์โชว์เต้นใช่ไหม โอเค พร้อมไหม วันนี้พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
โอเค เชิญค่ะ เสียงปรบมือหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ
เต้นมากเลย
อาบาแนะนำตัวเองนิดนึง
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างคะ
ชื่อกับนามสกุลอะไร
เร็วเป็นไงบ้างลูก มองกล้อง
มันตึงตัก
ไหนมือเย็นไหมจับมือดิ โอ้ยมือเย็นเจี๊ยบเลย
วันนี้จะมาเล่นเพลงอะไรเอ่ย ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณผู้ปกครองนะคะ ขอบคุณคุณครูผู้สอน ที่ทำให้มีคอนเสิร์ตในวันนี้ได้นะคะ ก่อนอื่นอยากฝากนิดนึงค่ะ ช่วงนี้โรงเรียนของเรานะคะ จะมีคอร์สปิดเทอมนะคะ ราคาพิเศษ ถ้าเผื่อน้องๆ หนูๆ ปิดเทอมไม่ได้ไปไหนสนใจนะคะ อยากจะลงเรียนคอร์สปิดเทอมติดต่อที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ